เคยรู้หรือไม่ครับ ว่าเราสร้างพระไปทำไม และสะสมพระเครื่องไปทำไม คนไทยนับถือศาสนาพุทธ คติความเชื่อของคนไทย นิยมสร้างพระมากกว่า หนึ่งพัน ปี มีคำถามจากผู้คนมากมายว่า เราสร้างพระไปทำไม และคนเราสะสมพระไปเพื่ออะไร การสร้างพระในสมัยโบราณ การเก็บสะสมพระในสมัยก่อน มีความเชื่อความศรัทธาเป็นอย่างไร จุดประสงค์ของการสร้างพระ การสะสมพระเป็นอย่างไร ในบทความนี้จะเจาะลึกถึงความเชื่อด้านพระเครื่องของกลุ่มคนแต่ละประเภท เราสร้างพระไปทำไม มีคำตอบในบทความนี้ครับ สร้างพระไปเพื่ออะไร หนึ่ง สร้างเพื่อเอาบุญ คนไทยมีความเชื่อว่า การสร้างพระพุทธรูปเป็นบุญใหญ่ ยกใจชาวพุทธให้สูงขึ้น เมื่อได้มากราบไหว้พระ การสร้างพระพุทธรูป ถือว่าเป็นการสร้างบุญใหญ่ที่สูงยิ่ง บุญกุศลนี้มีอานิสงส์ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้สร้างพระพุทธรูปจะมีจิตใจสูงส่งตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป มีความใฝ่ดีเป็นพื้นฐานของใจ หนึ่งจุดสอง บุญนี้จะส่งผลให้เป็นที่เคารพของมนุษย์และเทวดา หนึ่งจุดสาม ไม่ว่าผู้สร้างพระพุทธรูปนั้นจะเสียชีวิตไปแล้ว หากมีผู้มากราบไหว้พระพุทธรูปที่เขาได้สร้างเอาไว้ บุญนี้ก็จะส่งผลให้กับผู้สร้างตลอดไป หนึ่งจุดสี่ ด้วยบุญกุศลนี้จะทำให้ผู้สร้างพระเกิดในร่มเงาของพุทธศาสนาในทุกภพทุกชาติ และเข้าถึงพระนิพพานได้โดยง่าย สอง สร้างเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา คนที่มีเจตนาสร้างพระเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนานั้น ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ พระมหากษัตริย์ หรือเศรษฐีข้าหบดีที่ใฝ่ในธรรมะ เนื่องจากการสร้างเพื่อสืบทอดพระศาสนานั้น จะเป็นพิธีกรรมใหญ่ มีการสร้างพระจำนวนมาก ทั้งพระพุทธรูป พระเครื่อง โดยเฉพาะพระเครื่องนิยมสร้างจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์ ตามจำนวนพระธรรมขันธ์ เมื่อสร้างแล้วจะแจกจ่ายกับสาธุชน ส่วนที่เหลือก็จะบรรจุกรุเอาไว้ในพระเจดีย์บ้าง ในพระปางบ้าง ในพระพุทธรูปบ้าง เพื่อสืบทอดพระศาสนา สาม สร้างเพื่อระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ การสร้างพระในยุคแรกๆนั้น นิยมสร้างเป็นรูปจำลองของพระพุทธเจ้า เช่น พระเครื่องสมัยศรีวิชัย สมัยธราวดี เชียงแสน สุโขทัย อยุธยา รัตนโกสินทร์ ในสมัยศรีวิชัย ธราวดี เชียงแสน นิยมสร้างองค์เล็ก มีทั้งบรรจุกรุ และไว้บูชาตามบ้านเรือน ส่วนตั้งแต่สมัยยุคสุโขทัยเป็นต้นมา มีการสร้างพระพุทธรูปเป็นองค์ใหญ่ๆ เช่นพระประธานประจำอุโบสถ วิหาร รวมทั้งสร้างพระเครื่ององค์เล็กๆ ไว้ติดกาย และไว้บูชาตามบ้านเรือน ต่อมามีการสร้างรูปจำลอง รูปเหมือนของพระอริยสงฆ์ที่สำคัญในสมัยนั้น เช่น หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อกลั่นวัดพญาต หลวงปู่สุข วัดป่าคลองมะขามเฒ่า เป็นต้น การสร้างเพื่อระลึกถึงพระธรรม ส่วนใหญ่จะสร้างเป็นพระคัมภีร์ หรือในสมัยปัจจุบัน นิยมพิมพ์หนังสือธรรมะแจก สี่ สร้างเพื่อการพาณิชย์ ยุคต่อมา เมื่อผู้นิยมสะสมพระเครื่องเพิ่มมากขึ้น การซื้อขายแลกเปลี่ยนเพิ่มมากขึ้น พอความต้องการมีมากขึ้น จำนวนพระที่เล่น หรือหากันก็เริ่มยาก หรือว่ามีน้อยลง จึงได้เกิดการสร้างพระขึ้นมา เพื่อจำหน่ายเป็นแบบธุรกิจการค้า โดยธุรกิจการสร้างพระเครื่องนั้น เริ่มเป็นจริงเป็นจัง หลังปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ทั้งนักธุรกิจ ทั้งเซียนพระ ต่างก็สร้างพระเครื่องขึ้นมาเพื่อจำหน่ายกันเป็นล่ำเป็นสัน เพื่อสนองต่อความต้องการของนักเล่นพระที่เพิ่งเริ่มสะสม คนสะสมพระเพื่ออะไร หนึ่ง สะสมพระเพราะศรัทธาในพุทธคุณ นักสะสมพระเครื่องที่เข้ามาในวงการนี้ เป็นคนที่รักและศรัทธาในพุทธคุณของพระเครื่องอย่างเป็นจริงเป็นจัง ไม่มีพระเครื่องเป็นวัตถุมงคลเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ สอง สะสมพระเพราะชอบในศิลปะ พระเครื่องพระบูชา ถือได้ว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรม เป็นศิลปะที่ถูกบรรจงสร้างขึ้น ด้วยความงดงามตามประวัติ แล้วพระเครื่องได้ถูกสร้างขึ้นมามากกว่า หนึ่งพัน ปี ผ่านกาลเวลา บรรพบุรุษ ได้บรรจงสร้างงานศิลปะบนพระเครื่อง เปรียบเสมือนการบันทึกประวัติศาสตร์ ผ่านพุทธศิลป์ ให้อนุชนคนรุ่นหลังได้สืบสาน พระเครื่องแต่ละยุคแต่ละสมัย ก็มีกรรมการสร้างที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองตามแต่ละท้องถิ่น พระเครื่องถือเป็นวัตถุโบราณอย่างหนึ่ง คนที่ชอบในศิลปะของพระเครื่อง ก็มีการแบ่งพระเครื่องออกเป็นหลายยุคหลายสมัย เช่น ยุคธราวดี ยุคหิริกุลชัย ยุคเชียงแสน ยุคสุโขทัย ยุคอยุธยา ยุครัตนโกสินทร์เป็นต้น สาม เมื่อพระเครื่องมีคนให้ความสนใจมากและเก็บสะสม แต่เดิมการทำธุรกิจกับพระเครื่องยังไม่มีให้เห็น แต่จะมีการแลกเปลี่ยนกัน คือเอาพระเครื่องมาแลกเปลี่ยนกัน แต่ต่อมาภายหลัง คนเริ่มเข้ามาวงการพระเครื่องมากขึ้นเรื่อยๆ วงการพระเครื่องก็เริ่มเติบโตขึ้น มีนักสะสมหน้าใหม่ก้าวเข้ามาในวงการมากขึ้น ทำให้การแลกเปลี่ยนพระเครื่องไม่เพียงพอต่อความต้องการ จนเกิดการซื้อขายพระเครื่องกันขึ้น จนต่อมาพัฒนาเป็นธุรกิจขึ้น มีการเปิดสนามพระเครื่อง ศูนย์พระเครื่อง เพื่อรับรองการขยายตัวของวงการพระเครื่อง สรุปนะครับ เราสร้างพระไปทำไม หรือเราสะสมพระไปเพื่ออะไร เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ละคนมีจุดประสงค์ไม่เหมือนกัน การสร้างพระของบรรพบุรุษ ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรม เป็นศิลปะ สกุลช่างระดับสูงสุดของยุคสมัย ที่รุ่งเรืองแต่ละยุค การสร้างพระ การสะสมพระ ได้สืบทอดมาจนปัจจุบันนี้ แต่ยุคสมัยนี้ การสร้างพระและสะสมพระอาจแตกต่างจากสมัยก่อน เนื่องจากมีเรื่องของเชิงพาณิชย์เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ เรื่องของความเชื่อความศรัทธาของพระเครื่อง ยังอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทย อย่างแยกไม่ออก